เราก็รับงานพ่วงกังหันลมได้แล้วนะครับผมดีวู้ เท่จะจัด
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนtg นะครับในเกม Trucker of Europe 3 กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาพ่วงกังหันลมครับว่าเราจะรับงานพ่วงกังหันลมยังไงนะครับซึ่งผมก็เล่นมาหลายคลิปมากนะครับพ่วงกังหันลมเนี่ยทั้งในไลฟ์เอ่ยในคลิปเอ่ยนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนะครับครั้งแรกเลยขึ้นรถก่อน <laughs> โอ้ยครับให้เราไปที่ขีด2ขีดขวาบนนะครับไม่ใช่จุด3จุดเนาะขีด2ขีดปุ๊บ แล้วเราต้องเลือกพ่วงครับที่จะมารับงานกังหันลมนะครับกดไปที่คำว่า trailer ครับรูปปั๊มน้ำถังน้ำมันเนาะ แล้วก็ให้ไปที่ trailer dealer ครับนี่ร้าน trailer นี่ แล้วก็มันจะมี trailer อันนึงครับที่เหมาะสำหรับใช้งานโดยเฉพาะนะครับคือไปทางขวาสุดเลย นี่ครับจะเป็น trailer oversize นะครับราคา 30,000 เนาะแล้วให้เรานะครับกดคำว่า customize ครับผมนี่แล้วก็ chassis นะครับ chassis นะครับแล้วก็ไปทางขวาสุดครับเลือกเป็น 5x3 นะครับนี่พอเราเลือก 5x3 มานะครับให้เรากดซื้อมันมาเลยนะครับซึ่งผมซื้อมาแล้วผมก็ไม่อยากเสียตังค์ 100,000 ของผมให้เสียเปล่านะครับตอนนี้ผมมีตังค์ 100,000 นะครับเก็บไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปรับงานกังหันลมกันเลยนะครับต่อไปนะครับให้เราไปที่ trailer ครับผมแล้วก็กดเลือกพ่วงที่เราต้องการนะครับนี่มาแล้วนะครับกดได้เลย แล้วมันก็ warp ผมไปที่เมืองสตุตการ์ดด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวผม warp กลับเทมโบล่าแล้วกัน warp กลับเทมโบล่า ปึ๊บแล้วก็ visit go โอ้กดไม่ติดแล้วเราก็กลับมาที่เมืองเทมโบล่านะครับพร้อมพ่วงนี้นะครับ ให้เรานะครับใส่พ่วงก่อน ใส่พ่วงก่อนใส่พ่วงก่อน ใส่พ่วงก่อน ตรงครับตรงไป อยากให้แบบ อัปเดตอะไรอื่นมามั่งอะนะไม่ค่อยอัปเดตเลยช่วงนี้ อัปเดตแบบรถอะไรมาหน่อยก็ได้นี่ตั้งแต่ R Legend เข้าเนี่ยRenovate R Ranger เนี่ย <laughs> เล่นแต่ Renovate เนี่ยโอเคเข้าเลยครับถอยปึ๊บปึ๊บเสียบปั๊บเข้าไป นะครับแล้วก็ให้เรานะครับไปที่ขีด2ขีดขวาบนครับแล้วกดคำว่า Get Cargo สีแดงครับผมเพื่อเป็นการเลือกสินค้านะครับ แล้วก็เราจะดูนะครับ นี่มันจะมีสินค้าที่น้ำหนัก 32 ตันนะครับ เราต้องหาอันที่ 32 ตันนะครับ อันนี้ครับ Wind Blade ครับผม Wind Blade นะครับ ก็คือกังหันลมนั่นเองนะฮะ คือใบพัดกังหันลมนะ Wind Blade นะครับ คือน้ำหนักมันจะ 32 ตันนะครับ ให้เรากดรับงานนี้นะครับ รับเลย ผมก็จะดูโบนัสด้วยเพราะจะวิ่งเองด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปโหลดงานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เมืองเทมโบล่ากันเลยเนาะ ให้เราขับออกไป นี่ เดี๋ยวเราจะไปที่เทมโบล่ากันเลยนะฮะ เนี่ยชอบติดคำว่าเนี่ยพูดไม่ค่อยทันบางที นี่คือข้อเสียการอัดคลิปกลางคืนนะครับทุกคน จะ เหยียบไปชนเขาอีกเนี่ย เราไปที่จุดทำงานสีเขียวนะครับ ไม่ได้ขับนาน เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ตีไฟเลี้ยวก่อน เดี๋ยวเข้าไปครับทุกคน แล้วก็มันจะมีให้รับงานนะครับ เดี๋ยวจะมีโหลดสินค้าเนาะ แล้วก็ผมก็ skip parking เดี๋ยวเราสามารถกด skip ได้นะครับ มันกำลังโหลดอยู่เนาะ ปึ๊บ นี่ครับและพ่วงกังหันลมก็อยู่บนท้ายเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้นะครับพ่วงกังหันลมก็อยู่ที่ท้ายเราแล้วนะครับ นี่เป็นไง ยาวมากเลยดูดิวู้เห็นไหม ยาวแบบแล้วก็สูงเลยนะนี้ยาวถึงท้ายเลยนะครับ ถ้าในจีนนี่ก็คงแบบเขายกขึ้นฟ้าเลยนะ มันสูงมากนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเมือง แอโร่กันเลย คือมันไม่มีระบบล้างพ่วงเหรอมันล้างได้ ผมไม่ล้างขี้เกียจนะฮะ ขอโทษด้วย ไปครับ ไปกันเลย เดี๋ยว first person แล้วกันถนัดดี ระวังเรื่องตีวงนิดนึงนะฮะ มันแคบ เดี๋ยวจะตีวงแป๊บนึง เบรก หมุนให้เต็มที่นะฮะ แล้วก็ตีวงเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จับตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย เดี๋ยวพ่วงจะมาเองนะฮะ นี่ตีแล้ว เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไป โอเค ตรงครับ ตรง ผลยากเหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้ถนัดแบบเลี้ยวเลยจริงๆอะ ไว้ ขอพื้นที่หน่อย ขอพื้นที่หน่อย เฮ้ย ไอ้เบา ชน เดี๋ยวซ้ายสุดกำลัง โอเค ได้แล้ว แล้วทุกคน มาแล้ว เราก็รับงานพ่วงกังหันลมได้แล้วนะครับผม นี่ วู้เท่จะจัด ไปครับไปเมืองแอโร่ต่อเลยไป ยาวมากเลยพวกนี้อุ้ยพวกนี้ยาวจังไปรถ นี่คือสภาพของคนที่ไม่ได้ขับนานนะครับเพราะมัวแต่ไปเล่น Driver Highway Hero อยู่ ไปครับโอ้ ยอด สมแล้วจะเป็นพวกที่ยาวสุดในเกม ไปครับไปเมืองแอโร่เลย อยากให้มีเส้นทางใหม่เพิ่มเข้ามาตอนนี้เบื่อเส้นทางเดิมๆมากเลยตอนนี้นะ นอกจากด่านอ่ะขอทางใหม่เลยได้ไหม ขอทางใหม่เลยได้ไหม ฮะ เบื่อ ไป แต่รู้สึกอันนี้มัน diff lock ดีกว่าโทรศัพท์อีกนะโทรศัพท์มันแบบ diff มากอะแต่ถ้าอันนี้มันไม่ค่อย diff เลยนะ ไม่รู้เป็นไรเนาะ เอ้ย ปีน แซงหน่อยครับ แซงหน่อยครับ ไม่แซงกูปีอ้าเฮ้ยตำรวจรถมา ไปต่อเลยครับตอนนี้เราอยู่ในโหมด First Person นะครับในห้องโดยสารของเรา ที่เรากำลังขนพ่วงที่หนัก32 ตันนะครับลงเขาด้วย ซึ่งรับรองว่า drift แน่นอนพ่วงยาวขนาดนี้ เราต้องเปิด diff lock กันไว้นะฮะ นี่มันจะไม่ drift เนาะ ไปครับนี่ระวังเรื่องความเร็วไว้นะฮะเพราะว่ามันลงเขาเนาะ ถ้าเร็วมากไปก็แหกโค้งได้นะครับ ไปนี่พ่วงหนักขนาดนี้ฮะเนี่ย แต่เกลียดรถบอดอะที่ชอบแบบจอดฝั่งหน้านะเกลียดมาก โอ้ตอนนี้ครับเรามาอยู่บนหลังคารถกันนะครับนี่สวยมากเลยวู้ วิวหลังคานี่จังสุดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวนะมันจะมีช่องในให้ตีมันเป็นช่องของรถบัสเหรอ รู้สึกว่าช่องในจะแคบกว่าช่องนอกอีกนะช่องนอกกว้างกว่า ไปครับตีเลยตีวงตีวง ไปต่อเลย เดี๋ยวจะหาที่จอดถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าพ่วงมันยาวนะอยากทำปกคลิปให้พ่วงยาวหน่อยเนาะ โอ้ยครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับได้ถ่ายรูปมาเนาะสบายใจแล้วครับเดี๋ยวขับไปเลย ผมชอบมุมมองนี้มากกว่านะฮะอยู่บนหลังคาเท่ๆเนาะ อยู่บนหลังคาเท่ๆไปเลยนะฮะ เป็นมุมมองที่ว่าแบบเหมือนได้เห็นวิวด้วยนะครับ นะได้รู้ถนนว้าย เหยียบหลุมเหยียบหลุม ไปไปไป ไปครับผมเลี้ยวโค้งตัดโค้ง ไปครับตัดโค้งลงเขาเนาะนี่อาจจะเร็วหน่อยเพราะลงเขานะระวังด้วย เบาเบาเบา เดี๋ยวมันจะไปชนข้างหน้านะครับมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ไฟหน่อยหมอกลงหมอกลงก่อน หลีกหน่อยหลีกนะ รถใหญ่มา หลีกหน่อยหลีกหน่อย เออหลีกหน่อย เอาไปเลยหลีกให้เลยมันหายไปเลย <laughs> ขอหลีกทางแป๊บเดียวหายไปเลยเหรอ ใจเย็นพี่โอ้โห ใจดีเกินไปแล้วพี่ใจดีเกินไปแล้ว บอทในเกมนี้มัน ยอดจริงนะ ไปต่อเลย เดี๋ยวซ้ายไม่ต้องเลี้ยวนี่โค้งอันนี้โค้งตีโค้งครับผมตีโค้ง ตีโค้งครับตีโค้งไหวไหมเอาไปไปไป เฮ้ย <laughs> โอ้ ไปตีกลวยเขาแล้ว เหยียบรถเขาอีก ไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ ไม่เอาโอเคไม่ยุ่งอะรถจะระเบิดเนี่ย นี่เครื่องแดงนะเนี่ย เครื่องแดงนะเนี่ยต้องไปซ่อมเครื่องอีกเนี่ย เดี๋ยวกลับไปซ่อมเครื่องที่เทมโบล่านะ ตอนนี้ครับเราถึงเมืองแอโร่แล้วครับผมทางขวาเลยนะฮะนี่เดี๋ยวแซงก่อน แซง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  แซงขวาไปแซงขวา อันนี้แซงลงเขานะฮะต้องทำความเร็วนิดหนึ่ง ถึงเมืองแล้วครับผมข้างล่างนะ ถึงเมืองแล้วถึงเมืองแล้ว โอ้โหวิวนี้ก็สวยนะจริงนะ เมื่อก่อนนะมันถ่ายรูปได้กว้างกว่านี้แต่ไม่รู้เกมมันเอาระบบอะไรออกมันทำให้ถ่ายรูปได้แคบลงนะเมื่อก่อนถ่ายโคตรกว้างเลย ไอ้โค้งนี้ผมไม่เสี่ยงแล้วผมใช้มุมมองเดิมดีกว่า ในมุมมองเดิมดีกว่าเราต้องช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ทุกคน แต่พี่หยุดทำประแสงเลยคะ ไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนเลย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 ไปก่อน ไปก่อนเลยไม่ต้องรอถังน้ำมัน คุณติดผมเหรอโอเคได้ผมไปก่อนก็ได้โอเค ติดเองซะแล้วเดี๋ยวพลาดพลาดพลาด โอ้เจริญทีนี้ ไป เครื่องจะระเบิดเนี่ย ไปไปไปโอเคพอดีไป ไปครับไปครับลงเขาเลย ตีวงกว้างตีวงกว้างโอเคไป มุมมองเดิม ไปครับ ด่านต่อไปคือขึ้นหลังคาเอ้ย ต่อไปนะครับเราก็ต้องเลี้ยวเข้าเมืองเทมโบล่านะฮะเอ้ย เอโลโลหลงเมือง เดี๋ยวระวังตกทางนะตรงนี้ต้องตีวงระวังฮะ กว้างตรงนี้กว้างหน่อยตรงนี้กว้างหน่อยเพราะว่าต้องใช้ระยะเนาะตรงนี้ ขอสุดนี้เลยแล้วกัน ขอเล่นหน่อยครับขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย ไอ้แดงขอหน่อยขอบคุณมาก โอเคครับเราก็จะมาลอดสะพานกันนะครับ มาลอดสะพานนี่ลอดสะพานเลยนี่ไป ถึงปลายทางแล้ววู้ เดี๋ยวเข้าไปจอดเลยครับ ถอยยากนะพ่วงยาวไม่ชอบใช้จอดออโต้เอาเนาะ โอเคครับเราจะใช้จอดออโต้เอาเพราะไม่ไหว โอเคครับเดี๋ยวออโต้เลย โอ้ยครับตอนนี้นะครับเราก็วิ่งจบงานแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพี่เขื่อนจะทำคลิปตอบให้นะครับผมนะฮะใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่เขื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงกับเราค่ะ